ไปที่อำเภอเมืองนครราชสีมากันต่อเวลาไปวัดเนี่ยเขาต้องถอดรองเท้าใช่ไหมพี่แป๊ะแล้วบางทีออกมารองเท้า ไม่อยู่
วิธีการ หลังจากนั้นนะ
ค่ะ
หลังจากที่เกิบมันหายเนี่ยนะ
เกิบ
บรรดาคุณพ่อคุณแม่คุณยายนะไปวัดนะถอดรองเท้าแตะปั๊บเอาเหน็บข้างหลังเลย
<laughs> ใส่กระเป๋าไว้แต่ว่าที่นี่ค่ะเขาบอกว่าแม้แต่รองเท้าพระเนี่ย
เออ
บางทีก็ไม่เว้นคือใส่ผิดหรือตั้งใจขโมยก็ไม่รู้พระท่านก็เลยใช้วิธีนี้ค่ะ วิธีไหนรองเท้าพระรองเท้านี่รองเท้าญาติโยมวางอยู่แต่รองเท้าพระค่ะ
รองเท้าพระนโยม <laughs> รองเท้าพระนโยม
แปะป้ายเลยคู่นี้รองเท้าพระนะโยม ความหมายคืออะไรรู้ไหมพี่แป๊ะ
ทำไม
คู่ข้างๆไม่ใช่ของพระของโยม
เอาเหรอ
<laughs> อันนี้รองเท้าพระแต่คู่ข้างๆนั้นไม่ใช่ ก็คือว่ารองเท้าหายที่วัดแห่งนี้ค่ะพระท่านก็กลัวจะหายเหมือนกันไงคือพระท่านเนี่ยปัจจัยก็ต้องได้จากญาติโยมใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้อย่างคุ้มค่าจะซื้อรองเท้าบ่อยๆมันก็ไม่ใช่เรื่อง
เออ ครับ
เนี่ยก็เลย แปะป้ายไว้เลยรองเท้าพระนโยมเผื่อเขาจะกลัวไงกลัวบาปกลัวกรรมไม่กล้าขโมยรองเท้าพระว่าแบบนี้นะคะแต่จริงๆรองเท้าใครก็ไม่ควรขโมยอยู่แล้วแหละ เนี่ยที่วัดในอำเภอเมืองนครราชสีมาเขาจัดงานอุปสมบทนะคะบนศาลาการประเรียนญาติโยมเขาก็ขึ้นไปร่วมงานแล้วก็รองเท้าก็ต้องถอดอยู่ข้างล่าง แล้วก็ไปเหลือบเจอพับแบบนี้ก็เลยถ่ายรูปมาดูซะหน่อยนะคะ
อ่า ครับ
หลายคนบอกหรือรองเท้าคู่นี้แพง
อ่า
ก็เลยต้องติดป้ายเอาไว้แต่บางคนบอกว่าแต่มันมีรอยฟันหมากัดไปแล้วนะ <laughs>
<laughs>
หมาในวัดหรือเปล่าเดี๋ยวโดนซ้ายเนี่ยโดนเนี่ยลักษณะเหมือนโดนกัดไปแล้วด้วยเนี่ยค่ะ
แถวบ้านก็มีฮะ
นั่นแหละ
ขาเข้าในตีนเปล่าฮะ แต่ขาออกเนี่ยแหมเนี่ยหรูทีเดียวเชียว <laughs>
<laughs> รู้ทีเดียวเชียว